ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดคิดว่า The Long Walk เป็นเพียงภาพยนตร์ thriller ระทึกขวัญทั่วๆไป ที่สุดท้ายแล้ว ตัวหนังก็จะพยายามเผยธาตุแท้และสันดานดิบของมนุษย์ออกมาให้พวกเราทุกคนได้เห็น และผู้ชมก็เพียงแค่คอยลุ้นว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้เป็นคนสุดท้ายก็เท่านั้น ซึ่งก็นับว่าไม่ผิดนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดจะคิดเช่นนั้น แต่ถ้าเกิดว่าทางเราจะบอกว่านี่เป็นเพียงแค่เปลือกนอกที่ซ่อนเนื้อหาที่แท้จริงของภาพยนตร์นี้เอาไว้ ใช่ครับ ส่วนดังกล่าวเป็นเพียงเนื้อหา ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องเท่านั้น เพราะใจความสำคัญของภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นลึกล้ำไปกว่านั้นมาก ถ้าหากทางเราจะบอกว่าความรู้สึกที่ท่านผู้ชมจะได้รับหลังดูจบ คือความหวัง ท่านผู้ชมทุกท่านจะเชื่อไหมครับ The Long Walk คือภาพยนตร์ที่มีความเป็นตัวเองสูงมากจริงๆนะครับ ถ้าหากดูเพียงแค่ผิวเผิน อาจจะไม่ต่างอะไรกับภาพยนตร์แนวระทึกขวัญทั่วๆไป อาจจะดูไม่มีจุดดึงดูดอะไรเลยเสียด้วยซ้ำ ไม่มีพล็อตที่แปลกประหลาดเป็นจุดขาย โลกอนาคตที่ล่มสลาย กับเกมที่คอยกดขี่ และสร้างอำนาจผ่านความหวาดกลัวให้กับประชาชน พล็อตโลกดิสโทเปียแบบนี้มีเยอะมากแล้วจริงๆครับ แต่จุดขายที่ทำให้ The Long Walk จะไม่เหมือนภาพยนตร์เรื่องไหนๆในแนวเดียวกัน ก็คือบทภาพยนตร์ครับ ซึ่งตัวภาพยนตร์จะแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการความสัมพันธ์ ระหว่างตัวละครหลักที่เมื่อเรายิ่งรับชมไปนานมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรู้สึกผูกพันกับตัวละครต่างๆมากขึ้นเท่านั้น ซึ่งนี่คือจุดแข็งที่สุดของภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองครับ เพราะหนังในยุคสมัยนี้แทบจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับส่วนนี้กันแล้ว และการที่ภาพยนตร์จะถ่ายทอดเรื่องราวแนวนี้ออกมาได้ดี ก็จำเป็นต้องใช้ไดอะล็อกหรือบทสนทนาเป็นตัวกลางในการถ่ายทอดนั่นเองครับ หรือจะให้พูดกันอย่างง่ายๆ นี่คือภาพยนตร์ที่เน้นไปที่บทพูดของตัวละครเป็นหลัก ส่วนฉากแอคชั่นและฉากระทึกขวัญเป็นเพียงแค่ส่วนเสริมเท่านั้นครับ และผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านก็น่าจะกังวลอยู่ไม่น้อยใช่ไหมครับ ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำออกมาได้ดูน่าเบื่อ ไม่น่าสนใจ และกลับกลายเป็นว่าจะเข้าไปหลับในโรงภาพยนตร์เสียมากกว่า ต้องบอกนะครับว่าหายห่วงได้เลย เพราะ The Long Walk ได้ทำการแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างชาญฉลาด โดยการที่ฉากในเรื่องจะดำเนินไปเรื่อยๆ และเคลื่อนไหวอยู่ตลอด เนื่องจากทุกตัวละครจำเป็นต้องเดินนั่นเองครับ ทำให้ไม่มีการหยุดนิ่งนั่งคุยกันที่จะทำให้ภาพยนตร์เนี่ยดูน่าเบื่อ นอกจากนี้ยังมีการใส่ฉากระทึกขวัญเป็นจังหวะอยู่เรื่อยๆ ทำให้ตัวภาพยนตร์ยังสามารถสื่อสารเนื้อหาออกมาได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งดูไม่น่าเบื่อเลยครับ ให้ท่านผู้ชมนึกภาพประมาณว่าเวลาเราออกไปวิ่งออกกำลังกาย แล้วเปิด The Ghost Radio หรือ Podcast ฟังไปพร้อมๆกันด้วยอะไรทำนองนั้นเลยครับ เพราะทางเราเชื่อว่าถ้ามีเพียงแค่เรื่องเล่า ท่านผู้ชมก็คงจะหลับกัน หรือถ้าหากมีเพียงแค่การวิ่งเพียงอย่างเดียว ก็คงจะทำได้ไม่นาน แต่ถ้าเกิดว่ามีทั้งสองอย่างประกอบกัน ก็จะได้ทั้งวิ่งจนจบรอบ แล้วก็ฟังพอดแคสต์จนจบเรื่องนั่นเองครับ